สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาทำการแกะพระกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งองค์นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณก็กำลังมาแรงนะครับ กระแสเนาะก็ เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ต้องการเช่าบูชาท้าวเวสสุวรรณก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไหมนะครับสำหรับที่จะเช่าหานะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับผม พระรุ่นนี้นะครับก็ชื่อว่ารุ่นท้าวเวสสุวรรณบันดาลประทานพรนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลบันดาลประทานพร ออกที่วัดห้วยถั่วใต้นะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จะคุ้นๆนะครับ จังหวัดนครสวรรค์อำเภอหนองบัวคือว่าเป็นที่ตั้งของวัดห้วยด้วนด้วยนั่นเองนะครับ แต่อันนี้คือออกวัดห้วยถั่วใต้นะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ องค์นี้ผมได้มานะครับ เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับ สร้างเก้าสิบเก้าองค์นะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินซาตินนะครับผม ดูที่หน้ากล่องกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ด้านหน้ากล่องก็เป็นสีขาวอย่างนี้นะครับผม รายการที่สองนะครับ รายการที่หนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อทองคำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รายการที่สองก็คือเป็นเนื้อเงินลมซาตินนั่นเองนะครับผม ก็เป็นกล่องกระดาษแล้วก็มีกล่องข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกะกล่องข้างในดูนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นกล่องสีดำนะครับ เป็นงานกำกำมะหยี่นะครับ สีดำนะครับผม แล้วก็มีเขียนว่าวัดห้วยถั่วใต้นะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เปิดกล่องขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเอาพระออกไปแล้วนะ ก็ถ้ารายการที่ยังไม่เลี่ยมเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็น ไม่ค่อยโฟกัสอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่านี่ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลประทานพร พิธีพุทธาภิเษกณวัดห้วยถั่วใต้อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ปีที่สร้าง สองห้าหกห้า นะครับ กล่องก็เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือองค์พระนะครับ องค์พระองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ ผ่านการเลี่ยมกรอบ เงินซาตินมาแล้วนะครับ เป็นเนื้อเงินซาตินเลี่ยมกรอบเงินซาตินนะครับ เลขโค้ด สร้าง เก้าสิบเก้า องค์นะครับ สร้าง เก้าสิบเก้า องค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้คือไฟจะสะท้อนกับกรอบนิดนึงนะครับเนี่ยขาวๆเป็นคือจุดดวงไฟผมนะ เรามาดูกันที่รายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูม โอเคนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ มีความคมเป็นงานพุทธเป็นงานพุทธศิลป์นะครับ ดูมีความลึกนะครับ มีความคมคือองค์ท่านเนี่ยชัดเจนมากรายละเอียดต่างๆนะครับ คมมากนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ งานคมมากแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้ที่ผมตัดสินใจเช่าก็คือว่าถ้าเพื่อนๆมองเห็นเหมือนผมนะครับ จะเห็นว่าองค์ท่านเนี่ยมีความเรียกว่าความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม มีความแบบว่าคมนะครับ ดูแล้วเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ถ้าพูดถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีความหล่อนะครับ มีความแบบว่าคือแบบภาพรวมขององค์ท่านนะครับ ดูแบบชัดเจนดูดูเด่นดูคือแบบว่าท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่จะไม่เหมือนเหรียญอื่นที่ว่าจะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยมีพญานาคด้วยมีอะไรด้วยแต่คือองค์เนี้ยด้านหน้านี่คือว่าเน้นท้าวเวสสุวรรณล้วนๆเลยครับ คือเป็นองค์ท่านแบบแบบเพียวๆเลยนะครับผมคือผมเห็นแล้วผมตัดสินใจเช่า เพราะว่าด้วยที่ว่าองค์ท่านด้วยนะครับ คือมีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ดูแบบว่าลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แบบว่าคมมากนะครับ คมมากมีความลึกของมีความเป็นมิติมีแบบว่าเหมือนถ้าเห็นเหรียญจริงเพื่อนๆจะแบบว่าจะเหมือนกับว่าเราเอ่อเหมือนกับว่าองค์ท่านเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับ คือคมมากนะครับ คือรายละเอียดด้วยด้วยที่เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับ แล้วเป็นงานซาตินไม่ลงยาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ความคมแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความคมแบบตัดสินใจเช่าเลยนะครับ องค์นี้ก็ได้ในราคาที่แบบแรงอยู่นะครับ แรงที่สุดในบรรดาเนื้อเงินที่เช่ามานะครับ เท่าที่ผมเคยเช่ามานะครับ องค์นี้ถือว่าราคาแรงที่สุดแล้วนะครับ ที่มีอยู่นะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินซาตินนะครับผมนี่งานกรอบเงินก็เป็นงานตรงรุ่นเป็นงานแบบว่าทางผู้สร้างก็สร้างมาให้แบบมีความเข้ากันมีไม่ขัดแย้งกันไปในทิศทางเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับสวยงามมากครับผมสวยงามมากโอเคนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยัน ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นยันอ่าแปดทิศหรือเปล่าหรือสิบทิศเนี่ยนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมดูมาอยู่คร่าวๆคือเป็นยันแปดทิศหรือสิบทิศเนี่ยแหละก็ถ้าถ้าให้ข้อมูลผิดไปก็ขออภัยด้วยแต่ประมาณแต่เป็นยันเนี่ยแหละครับยันแปดทิศหรือสิบทิศนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นเหรียญแบบทรงไข่นะครับเนี่ยครับเป็นเหรียญทรงไข่นะครับผมเลขโค้ดที่ผมได้มาเป็นเลขโค้ดสามสิบสี่นะครับสร้างเก้าสิบเก้าองค์นะครับผมแล้วเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณคือแบบมีแค่นี้เลยไม่ต้องมีอะไรมากแต่สวยนะครับสวยโดนใจนะไม่รู้ว่าคนที่ต้องการบูชาท้าวเวสสุวรรณถ้าเห็นรุ่นนี้แล้วจะแบบจะแบบจะอยากได้เหมือนผมหรือเปล่าผมเห็นนี่คือแบบต้องเช่าเลยนะครับต้องเช่าเลยราคาก็แรงแรงนิดนึงนะครับก็ ตัวกรอบนะครับ ตัวกรอบก็เป็นงานกรอบเป็นงาน เงินลมซาตินนะครับ ก็เป็นงานเงินลมซาติน แล้วก็ พลาสติกก็เป็นพลาสติกเลี่ยมแบบกันน้ำมานะครับ ตัวกรอบก็มีสลักตรงนี้นะครับ สลักตรงนี้ก็คือว่า สามารถที่จะ ถอด เลี่ยมใหม่ได้นะครับ กรณีกรอบแตกกรอบพลาสติกแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดสลักตรงนี้แล้วก็เลี่ยมใหม่ได้นะครับ ผมประมาณนี้ครับผม ก็ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดนะครับ กล้องนี่ว่าสวยแล้วนะครับ ตัวจริงนี่คือองค์จริงนี่คือมีความสวยงาม มากนะครับ ความคมความแบบดูหน้าท่านดีครับ แบบ คมมากเลยนะครับนะ นี่นะครับ ความคมมากรายละเอียดแบบ ลึกมากนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามก็เม้นเข้ามาได้นะครับผมเนาะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนะครับท้าวเวสสุวรรณโณรุ่นบันดาลประทานพรนะครับ ออกนะครับ วัดห้วยถั่วใต้นะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ สร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น เป็นรายการที่สองนะครับ เนื้อเงินลมซาตินนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ